กระตูกผี
ใส่ยางมาเลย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 
เฮ้ยกระต่ายมันทำจมูกจุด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 ใส่หมาม้าด้วยมาดูสิ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกระตุกหรอก
เฮ้ย เออป้าหันมาตกใจเลยอ่ะมันมองอ่ะ
น้องนายพาเที่ยว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ swiss sheep farm นะครับ นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ค่ะเดี๋ยวไปซื้อ ไปซื้อตั๋วตรงนู้นกันก่อน
อ่ะซื้อตั๋วก่อนอ่ะตามมาตามมาซื้อตั๋วก่อนซื้อตั๋วก่อน ซื้อตั๋วเลย ซื้อตั๋วซื้อตั๋วกันก่อน อันนี้อะไรอ่ะ ไอ้ผี วายน่ากลัวป่ะน้องมายอยู่กับป้าก่อนก็ได้
ไหมตรงไหม
น่ากลัวป่ะมากลัวผีป่ะ กลัวป่ะ
กระตูกผี
ไหนกระดูกผี
เรียกกระดูกคนอ่ะ
ว้าย
กระดูกคน
swiss sheep farm
อ่า
ไปเลย
มาแล้วเอาไปแลกยาให้ ให้แกะเนาะให้แกะได้ด้วย
โอเค งาเด็กเลี้ยงแกะ อุ้ยตัวนี้สวยสวย
แล้วเรายังไม่เข้านี้ใหม่เหรอคะ
อ่ะ หนึ่งสองสาม โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ swiss sheep farm ใช่ไหมไปเลยไปเลย
อ่า จับฟักทองแบมือค่ะ
ย่ำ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 เท้าล้างน้ำก่อนนะล้าง ล้างเชื้อโรค
เข้าทางนี้ได้ไหม อ่ะดันไปเลย แล้วเราเดินไปเลยค่ะ
นะเดินไปเลย
โอเค
อาตามหมาม้ามั่ง
เออ
อาตามหมาป้ามั่ง ไปเลยไปเลยนี่ดูมีตัวอะไรมั่งอะ
แมงมุมยักษ์อยู่บนหลังคา
ไหนตัวอะไรผีเหรอ
แมงมุมยักษ์อยู่บนหลังคา
โอ้ นู่นนู่นนู่น มีแมงมุมโอ้ยนี่มันหลุมศพนี่ไหมใช่ไหม โอ้ยมีแมงมุมยักษ์บนหลังคาด้วยเห็นไหม ไปเราไปเราไปไปดูไปดูกันดีกว่า
อะไรอยากเข้าไปนะ
นี่ไงเราเราเดินทางนี้เราเข้าทางนี้ทางเข้าอยู่ทางนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาได้ขี่ม้าไหมนะ เดี๋ยวจะขี่วัวแทน หืม ไปตรงไหนคะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ swiss sheep farm จะเข้าไปตรงผีอะเหรอคะ หรือจะเข้าไปให้อาหารแกะก่อน ผีอุ้ยมันน่ากลัวนะ น่ากลัวนะ กลัวหรือเปล่า กลัวหรืออ๋อพี่ไม่เป็นไรครับ
เออ
กลัวหรือเปล่า
เออ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ หลุมศพของแพะ อันนี้หลุมศพของ อะไรอ่ะ หมาป่าเหรอ อุ้ยน่ากลัว
ไม่กลัวเหรอลูกหมากลัวเนี่ย
เขาไม่กลัวเลยเขาไม่กลัวเอาแต่ผีกระสือ ใช่ผีกระสือป่ะ ฮาโลวีนฮาโลวีน
นี่อะไรอ่ะ
ผีกระสือ น่ากลัวไหม
ไปไหมเราไปให้อาหารแกะกันดีกว่านี่ป้า
โอเค
อ่ะนี่ให้ให้ไปเลยลูกให้เป็นกำเลย
ให้ไปเลยมันมันมัน
หมามีเยอะมากเลยมันหิวมากเลยอ่ะ
อุ้ยงาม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  เว้ยไม่ตัวนี้ร้องไห้เพิ่งมาใหม่ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่ร้องไห้
อันนี้นี่น้องไม้น้องไม้ค่ะให้ป้อนมันเร็ว
รอก่อนนะ
เออบอกให้มันรอ
บอกให้แพะกินเหรอ
ก็แพะมันน่ารักนี่นะแกะน่ารักนี่นะ อืมน่ารักทุกตัวเลย อุ้ยใหญ่เลยเหรอ
อ่ะหมาม้าอยู่ตรงนี้
ใหญ่เลยเหรอ
โอ้โหเร็วมากเลยอะ
เอ้ไมตัวนี้อยากกินอ่ะตัวเนี้ยตัวใครอ่ะป้าเนี่ย เอ้าแล้วตัวดำมาไง ตัวดำอยากกินเหมือนกัน
ป้อนมันหน่อยค่ะตัวนั้นมันอยากกินเหมือนกัน
ตัวดำตัวดำแล้วตัวดำ
อ่ะได้ได้โอ้ปีนสูงเลยนะเรา
ฮัลโหล
อ่ะไอ้มาอยู่ไหมคะ
อะไร
เอ้าแล้วมาไงอยู่อย่างเงี้ยแต่ป้าตกใจเลยอ่ะ มองขึ้นมาเจอแกะเลยอ่ะ ตกใจเลยอ่ะ ฮัลโหล น่ารักไหมแกะน่ารักไหม อืมดึงจากมือเลยนะเฮ้ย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 ทำไมสูงอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเนี่ย
เดี๋ยวก็ตกหรอก
เฮ้ย เออป้าหันมาตกใจเลยอ่ะมันมองอ่ะ
เอาเป็นกำกำเหมือนกัน
เออกำใหญ่เลยกำใหญ่เลย
อ่ะหมดแล้วนะลูกอ่ะหมดละ
อืมอย่าดึงอย่างนั้นอย่ากระชากอย่างนั้นนี่น้องไม้ อุ้ยเดี๋ยวกระชากอย่างนี้มันก็เดี๋ยวบาดมือเราเองอะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวบาดมือเรา บาดมือเราไม่เอาปล่อยให้มันเลยปล่อยให้มันเลยลูกปล่อยเลย เออเขากินเองเก่งมาก
โอ้โหขึ้นรถไฟเหรอคะ
ร้อน
โอ้ยร้อนใช่ไหมร้อนใช่ไหม ร้อนจีเลยงั้นไม่ขี่ม้าจริงๆกันดีกว่าปะ ไปขี่ม้าจริงๆกันดีกว่า ไปเลยไปเลยม้าจริงๆม้าจริงๆ
มาตรงนี้ดูนะ
เข้าตู้โทรศัพท์แน่เลยนี่ไง
ฮัลโหลไอ้มาอยู่ไหนคะ
ฮัลโหลปิกาปูวางหนีบมือลูก ฮัลโหล ปิกาปู มาแล้วมาขี่ม้าดีกว่าม้ารออยู่ไปเร็ว ขี่ตัวม้าจริงๆเป็นตัวตัวหรือว่าอยากนั่งรถม้าคะ
มาต้องมาแบมือให้
โอ้
อ่ะนี่ค่ะ
อยากได้รถไฟอ่ะ
อ่ะไปไปไป
ทำไมอันสีฟ้า
ไปไปขี่ตัวม้าจริงๆกันดีกว่า สีขาวด้วยอ่ะ โอ้ยน้องไม้ไม้ม้าสีขาวด้วยอ่ะเดินจูง ขี่ม้าขี่ม้าได้ปะครับ
ได้
อ๋อ
เองได้หรอ
เหรอครับ อ๋อรถม้าเหรอ ทำไมม้าม้าไม่ว่างครับม้าม้ากำลังหาหมออยู่ ม้ากำลังแต่งแต่งขาใส่รองเท้าอยู่ เรานั่งรถม้าแทนดีไหมเอามะ ได้ได้เหมือนกันเอารถม้าจริงๆก่อนนะเอามา
เอารถม้าหรือเอารถไฟ
อ่าขึ้นขึ้นขึ้นเอาน้ำม้าขึ้นเลยค่ะวันนี้ม้าไม่ว่างม้ากำลังแต่งกีบอยู่
อ่าไปรถม้า
อ่ะขึ้นรถม้าเลย นี่รถม้าขึ้นมาเลย ไปเลยขึ้นเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่ะมาม้าขึ้นเลยเร็ว พี่เขาขับสิ
หุยนี่รถมันวิ่งไปด้วยแรงม้านะเนี่ย ม้ามันพาเราไปอ่ะ
ม้าพาเราไป
น้าพาไปไหน
พาเราไปดูรอบๆ swiss sheep farm
เนี่ยอันเนี้ยม้ามันวิ่งไปแล้วเนี่ย
เอ๊ะแมงมุมยักษ์
ไหน
อ๋อไหนไหนไหนอ๋อตัวเบลอเลย
แมงมุมยักษ์
แมงมุมยักษ์ นี่ไงม้าเห็นม้าป่ะเนี่ยม้าม้าวะม้าวิ่งจริง โอ้ใช่แมงมุมยักษ์จริง บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย ใช่ ม้ากำลังจะพาเราไปไหนเนี่ยอยากขี่อันนั้นเหรอได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหมดรอบโอ้นี่ม้าจริงๆมาดูม้าเยอะเลย มีแกะปลอมๆด้วยมาดูนี่แกะปลอมๆแกะปลอมๆ
กับม้าจริงๆม้าไปไหน
มีตัวอะไรด้วยไหมเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
โนแมน
โนแมนป่ะ
ไหน
เออ
เอออยู่ เล่นหินช้ากันเนาะ
มี snowman
คืออะไร
แล้วมีมีชิงช้าสูงมาก อืม
อันนี้สินค้าอะไรอ่ะ
อะไรนะคะอันนี้ก็สูง
มีบ้านกระต่ายแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่
ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ยกระต่ายตัวเล็กๆอ่ะใช่กระต่ายไหมอ่ะ
ตัวเล็ก
กระต่ายใช่ไหมไก่ไก่หนู หนูไม่ให้หนู หนู หนูหนูหนูแฮมสเตอร์ หนูตัวใหญ่
นั่นผีชั่วตัวใหญ่มาก
ไหนคะ
นั่นมังคุด
ผีเสื้อตัวเอ้ยมีมังคุดมังคุด
วันนี้ก็รองเท้ายักษ์อ่ะ
อะไรนะ
รองเท้ายักษ์
โอ้รองเท้าของยักษ์เหรอคะ อืม
วิ่งเล่นเพลินเลยนะเนี่ย
เออเด็กวิ่งเล่นเพลินเลยปล่อยวิ่งเลย
รองเท้ายักษ์ รองเท้ายักษ์
รองเท้าของยักษ์
รองเท้ายักษ์ตัวนั้นแน่ๆ
ใช่
ใช่ไหม
รองเท้ายักษ์ตัวนั้น
เราต้องเข้าไปอยู่ในรองเท้าแน่ๆเอ้าหุ่นยนต์ แล้วมีหุ่นยนต์ด้วยเห็นไหม ทำไมถามม้าแล้วน้องม้าเหนื่อยไหมโง่ ม้าเหนื่อยไหมครับม้า แต่ผมขอลงได้ไหม
อันอันอันนี้
ลงลงลง
อันนี้ของคน
ลงเลยครับมันหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้เหรอ
อันนี้ของความแปลก
อ๋อเขาเป็นรอบใช่ไหม
อันนี้ของความแปลก
ว้าวเหมือนหอคอยลาพันเซล
อันนี้ก็
ใช่
มา อาทิตย์มา
อ๋อนี่หอคอยลาพันเซลเหรอ คือกังหันลม
รัก
ประตูลับที่ใครใครใครทำสร้างไว้แม่มดใช่ไหม
ใช่
แม่มดอะไร
สร้างไว้
เกรเทล แม่มดเกรเทลสร้างไว้ เด็กวิ่งเล่นนะคะเดี๋ยวมันต้องมาต้องวิ่งเล่นเยอะเลยนะคะ ผีอะไร แม่ชีพ เฮ้ยมีควายด้วยมาดูข้างหลังมีควายด้วย
ทำไมมันต้องปิดตาเดินด้วย
ตัวอะไรปิดตาเธอ
ม้าม้า
ตัวอะไรนะถามอ่ะ
ทำไมมันต้องปิดตาเดินด้วย
เพราะว่ามัน ปิดตาเอาไว้ไง
ปิดตาไม่ได้
ใช่ไว้ไม่ให้ใครเห็นอ่ะน้องไม้ลงค่ะ ชึบถึงแล้วรถม้าของเรา
อ่ามารับนะคะ
มามาป้ารับเอามือจับค่อยๆเดินลงมาค่ะ
ไม่สิ
ลงมาเลย ไปเล่นชิงช้าก่อนเล่นชิงช้าก่อน ทางนี้มาข้ามสะพานดีกว่าข้ามสะพานทางนี้นี่ใช่ชิงช้าอยู่ตรงนี้ทางนี้
ทางนี้ชิงช้าอยู่ทางนี้โลกมา
มันเลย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 
อุ้ย ไก่เป็ด มันแอบมาซุกอยู่ใต้รถถัง
เอาจริงอ่ะ ตัวอะไรนะ
ตัวเป็ดใช่ไหมมันแอบมาซุกอยู่ใต้รถถังแล้วมันร้อนดูสิ
จริงเหรอ พี่กระบู เอาหนีทำไมอ่ะ ว้าย
อ่าเข้าไปดู snowman ตัวใหญ่กัน
ไปเลยไปเลยไป
แมวก็ได้เนาะ
ไม่มีคนเลยนะครับเพื่อนๆนี่ snowman โล่งมากคือเด็กวิ่งเล่นได้แบบ สบายเลยนะมีสนามหญ้า ตอนนี้น้อยมาอยากเล่นชิงช้า
แต่น้องมาอยากเข้าไปนี่เลยบ้าน snowman รองเท้าแต่เข้าของเล่นเด็กเยอะมากเลยนะ
อืมดูสิใครอยู่ข้างในบ้านออกมาแล้ว พิกาบูก็กลายเป็นน้องไม้นั่นเองล้างมือยังคะล้างมือก่อน ล้างกระป๋าด้วยล้างกระป๋าด้วย
ชิงช้าสีฟ้าหรือสีเหลืองมาล้างมือก่อนค่ะ
เนี่ยต้องล้างมือตลอดเวลา มามาต้องอยู่ข้างหลังว่ะ
ยังไม่ห่างเหรอลูกตามรถไป
อยู่แล้ว
หยุดเลยเหรอ โอเคโอ้โหมันมีไอ้นี่ด้วยนะมียางให้เล่นด้วยไป ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาอุ้มลง เอาเลยนู่นมียางให้ใส่ด้วยนะ
โอ้ยป๋าตามไม่ทันแล้วน้องไม้ โอ้ยไต่ยางไต่ยาง ไต่ยางมาเลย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 
โอ้โห โหขออันนี้นี่ถนัดเลยใช่ไหมคะ ลองดูลูก
มาเลยมาเลย มาเลย จะไหวไหมเนี่ย ไหวเหรอโอเคไม่เป็นไร ค่อยๆสู้ๆเอ็มไอสู้สู้
มันไกลจะไปไม่ถึง
มันไกลมือไม่ถึง
มามาไปก่อน อ่ะแล้วจับเชือกค่ะ จับแขนมามาก่อนเออเออ โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
โอ้ อ่ามามารับ
กระโดด
เออจ
เฮ้เอ็มไอทำได้
อ่าชิงช้าอันนี้อีกโอ้โหมันเยอะมากเลยเอาไหนลูก
เอาไปไหนอีก
อันนี้เขาไว้เล่นอย่างนี้ลูกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ เอาด้านนี้ใช่ไหม
ด้านไหนก็ได้มันหมุนอยู่แล้ว
อ่ะอ้าขานะคะโอ้อ่ะอ้าขา นั่งเลยนั่งบนยาง อ้าวอย่างนี้
แล้วจับเชือกแน่นๆจับเชือกแน่นๆ
เชือกไว้ แล้วหมาแกว่งนะ
ว้าว
ว้าว ว้าวมันหมุนด้วยอ่ะ
มันหมุนได้ด้วยอ่ะ
ขอยัง
เล่นอันไหนนะคะ
เล่นอันที่พี่มาเล่น
อันไหนนะ
มีท้าดวล
ท้าดวลเหรอให้ป๊าเล่นอะไรเหรอ
ให้เล่นสะพานยางรถ
อืม
สะพานยางรถเอาเขาตั้งชื่อเองด้วยนะ
จะไหวไหมเนี่ย ให้ป๊าเล่นเองเลยทีนี้ ไปไปไป เออ โอ้ ยากกันเนี่ย โอ้ย ชึบ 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 เฮ้ย โอเค โอ้ เอาขึ้นอีกรอบหนึ่งสิคะ โอเคหนึ่งสองสามเฮ้ เฮ้ เสร็จแล้ว รองเท้ายักษ์เหรอคะ ไปไหนดี
ถึงบ้านสตรอเบอรี่
เอาไปบ้านสตรอเบอรี่ได้เลยค่ะ
อยากเล่นน้ำหน่อย
ได้ เอาขึ้นนั่งพักก่อนมาค่ะ
นั่งพักกันค่ะ
เขายังชั่วเอ้า ไม่พักเหรอไปต่อเลยทีนี้ ต้องอุ้มขึ้นมามั้งมาอุ้มขึ้นตรงนี้ไหวป่ะไม่ไหวไม่เป็นไร
อ่ะป้าอยากขึ้นตรงนี้ไหมอ่ะ
ถ่ายรูป หรือจะเข้าไปในกระต่าย
อ่ะค่ะผู้โดยสารนั่งเลยค่ะมาม่าขับแล้วนะคะจริงจริง
มามานั่งตรงนี้
มาม่านั่งไม่ได้เล็กเกินไปลูก
ของเด็ก
ให้มามานั่งตรงนี้
ไม่ไหวแล้วมามามาตัวใหญ่
มาตัวใหญ่มาม่านั่งตรงนี้ได้นั่งแค่นี้โอเค ไป ทำไมเราไม่เที่ยวแยกล่ะ เฮ้ย
อาหารแท้ที่มีหญ้าที่น้องไอ้ป้อนกับมาม่า
อ๋อ
แล้วอันนี้อันนี้อันนี้คืออาหารของตัวอะไรอันเนี้ยอาหารของตัวอะไร
แกะใช่ไหมลูก
ตัวจ้า
แครอท กระต่ายใช่ไหม
นี่กระต่ายอยู่นี่ไงเยอะแยะหมดเลยเอาตรงนี้พอดีเลยไป
อ๋อเดี๋ยวมีที่อยู่
ไปเราเราให้เราให้กระต่าย ไปแล้วไปแล้ว
ว้าวมากันเต็มเลย
โอ้มากันเต็มเลย
อันนี้ค่ะ
เฮ้ยกระต่ายกระต่ายมันยืนเกาะเอไมด้วยอ่ะ
โอ้ เยอะแยะเลย
โอ้ยมันกัดมือก๊อฟด้วยอ่ะ
โอ้มันกัดแรง
นี่ดูดิดูดิตรงนี้ได้เยอะมากเลยเห็นไหม
ไม่รู้มันฟัง
ว้ายกระต่ายกระต่ายเจ้ากระต่าย
หมดแล้วว่าซื้ออีกไหมอ่ะ
ซื้อซื้อ
ยี่สิบบาทแล้วเขาขายข้างหน้าป๊า
เอายื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยกระต่ายมันทำจมูกจุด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 ใส่หมาม้าด้วยไอ้ไม้ดูสิ มาทางนี้ทางนี้ทางนี้มานี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ไอ้ไม้หยิบขึ้นมามันก็มาหาแล้วนี่ โอเค เฮ้ย
อันนี้ก่อน
ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะกัดไหมเราลองให้ก่อน
กัดกัด รอรอให้ก่อน ให้หันเต่าเหรอ ไม่กินเลย
<laughs>
<laughs> เอาตัวตัวกระต่ายมาแย่งเฉยเลย
กระต่ายมากินแทน ว้ามันอ้าปาก
โอ้
โอ้ย
อาจารย์อูเกปะเนี่ย
นี่มันอ้าปากเหรอบ้าดูสิ
ไหนดูซิเต่ามันกินยังไงอะ
มันอ้าปากกว้างมากเลยอ่ะ มันไม่ยอมกินของมาม่าเลยกินของน้องไม้ อืม งับ งับ
อุ้ย
งับ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
หาอาหาร
ดูสิ
เอาไอ้ไม้ป้อนมันแล้ว
ระวังมือนะลูกเต่ามันกัดมือนะ
งับ
ว้าว
ไอ้ไม้เต่ามันเร็วหรือช้า ช้ามากเลยเนาะ
เออบ้า
เอาอีกไหม
นี่ให้อันนึงอันนึงอันใหญ่อันใหญ่ ป๊าป๊าอยากให้บ้างอ่ะ
ให้เต่าอีกไหม
เอาไอ้ไม้ให้อ่ะ ให้ก็ตาให้เต่าให้เต่ามันเดินมาอีกแล้ว
เออ
มันเดินมาอีกแล้วขอ
พอมันได้กินมันเลยเดินหาเนี่ย
มันขอไอ้ไม้เต่ารักไอ้ไม้แล้วอ่ะ
มาให้เต่าก่อนแล้ว
เต่าบอกว่าไอ้ไม้ขอขอของกินหน่อย
พี่มันเดินออกมาหาไอ้มาแล้วอ่ะ
เอากระต่ายรุมมืออ่ะป้า เยอะเลยทีนี้
ใช่ดูสิมากันเยอะแยะเลยเร็วๆไอ้มาให้เต่าหน่อยแล้วเต่าหิวค่ะ
เอากระต่ายกัดกล้องเลยทีนี้
โอ้ยเต่าเดิน
เดินไปหาไอ้ไม้เลยอ่ะ น่าสงสารเลยหิวเหรอครับ
ไอ้ไม้ไปไหนลูก ไอ้ไม้มาตรงนี้แล้ว
หิวหรือเปล่า
ไอ้ไม้ไม้มาตรงนี้เราหลบมา ไอ้ไม้ลุกมันดีมาตรงนี้เราหลบมา มาให้เต่าดีกว่า มาลูกมาไม่เอาไม่ไปตรงนี้หนูแพ้ไงแพ้แพ้แพ้ไม่เหรอ
โอ้ยเต่าไอ้ไม้เต่ามันเดินช้าไหมช้าไหม
มันไม่ไม่เข้าไปตรงกลาง
เอ้ามันมานี่แล้วว่ะ เอ้ย เอาป้อนมันป้อนมันป้อนมัน
ไอ้ไม้ไอ้ไม้
มามาป้อนก็ได้มามาป้อนแล้วมา อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยน่ารัก
น้องไม้ป้อน อะไรอะไรอะไรลูก เฮ้ยเดี๋ยวกัดขาเดี๋ยวกัดขา
<laughs>
เออ
เอาเดินมาหาเราเลยเหรอครับ หืม เดินมาหาเลยเหรอครับอย่างนี้ป๊าจะไปซื้อให้อาหารให้ไหวไหมเนี่ย
น้องไม้ให้มันเนาะ
ดูสิมันน่ารักขนาดเนี้ย
น้องไม้ให้แล้วค่ะ
อุ้ย
เอาไม่ให้มันนะลูก
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยตามหานมชมพู ภารกิจตามหานมชมพู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีม้าหมุนด้วยมันน่าจะใช้งานได้เนาะ
ได้ขึ้นเลย
เอาสีอะไรคะ ม่วง อ่าสีม่วง ว้าว เยอะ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 ชึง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 
นี่แหละแค่นี้แหละ
กินนม
อ่าตามมามาเลย
อ่าไปงั้นเราไปหานมชมพูกันนี่นมชมพูอยู่บนนี้
อ่ะมาพาเดินข้ามสะพานไปสั่งเลยค่ะ
อ่ะบอกพี่เขาก่อน
อยากกินมาก
เอานมชมพูค่ะ
อ๋อนมชมพูหนึ่งแก้วค่ะ
เอาต้องเพิ่มหวานหรือหวานธรรมดาคะ
โอ้
เพิ่มหวาน
เพิ่มหวาน เพิ่มหวานด้วยเหรอเนี่ย
เพิ่มหวานนะคะ
แล้วป้าเอาอะไรไหม
เออมีชาเย็นไหม
นี่ค่ะเป็นชาสีส้มนะคะ
ชาสีส้มชาเย็นเพิ่มหวานเหมือนกัน
ค่ะ
ให้อาหารปลาก่อน
อ่ะเราไป
พี่เขากำลังทำนมชมพูให้อยู่
ม่วง
ให้เลยให้เลย
แล้วเราก็ไปให้ตรงนู้นอ่ะ
ให้ตรงนี้ให้ตรงนี้อุ้ยปลามาแล้วมาแล้ว มันมาคุยวายมันเป็นฝูงไงดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูให้โอ้ย
ต้องเอาออกก่อนเอาฝาออกก่อน เอาเป็ดมาแล้วเราไม่จะให้อาหารปลาแล้วเร็ว ไอ้เป็ดวิ่งไล่กัด โอ้กินกันใหญ่เลย ให้เลยให้เลย
แก้วใหม่ก็ได้ลูก
เฮ้โอ้ยกินกันใหญ่เลย เป็ดก็กินได้มาเห็นเปล่า เอ้าตัวอะไรมาอีก <laughs> มันบินมาเลยทีนี้อีกแก้วหนึ่งอีกแก้วหนึ่งอีกแก้วหนึ่ง
อ่าน้องไม้หยิบโยนให้เลยเดี๋ยวล้างล้างมือทีเดียว เทเลยค่ะ
โอ้โห อืม มากันเยอะเลยทีนี้ มากันเยอะเลยที โอเคเป็ดกินกันแค่นี้พอนะครับ นะครับ
แม่หมามาเก็บ อ่าหมดแล้ว
หมดแล้วครับเป็ดพอแล้วครับ
อ่าไป
บ๊ายบาย
น้องนายพาเที่ยว